หากจะพูดถึงตลาดน้ำที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวภายในกรุงเทพมหานคร ผมเชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึงตลาดน้ำคลองลัดมะยมกันแน่นอนครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ตลาดน้ำอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งอยู่ภายในกรุงเทพเช่นเดียวกัน ตลาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ต้องบอกว่านะครับของกินของใช้เนี่ยเพียบเลยนะฮะซึ่งเป็นตลาดที่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยค่อนข้างยิ้มแย้มต้อนรับนักท่องเที่ยวและที่สำคัญนะครับ สินค้าต่างๆ ราคาไม่แพงกันเลย นอกจากนี้นะครับยังมีจุดบริการสำหรับนั่งเรือท่องเที่ยว มีวิวบรรยากาศให้ชมรถไฟ มีร้านอาหาร มีจุดนั่งนะฮะให้เราได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้นะครับยังมีดนตรีไทยให้เราฟังเพลิดเพลินตลอดการรับประทานอาหารและเที่ยวตลาดแห่งนี้กันด้วยนะครับ และทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน ซึ่งตั้งอยู่กันที่สำนักงานเขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครกันนี่เองครับ หากทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับ
ถ้าใครว่างสะดวกหรือว่ายังไงก็เชิญชวนมาตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ มีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็คัตฤกษ์ค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ตลาดน้ำตลิ่งชันกันนะครับ ซึ่งตลาดแห่งนี้เป็นตลาดน้ำที่อยู่ริมคลองชักพระ แขวงคลองชักพระ เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร เราสามารถปักหมุด จี พี เอส มาที่สำนักงานเขตตลิ่งชันกันได้เลย เพราะตลาดแห่งนี้นะครับจะตั้งอยู่บริเวณของหน้าสำนักงานเขตตลิ่งชัน ตอนนี้นะครับผมกำลังขับรถมาที่ถนนชักพระนะฮะ เราจะขับไปยังบริเวณของที่จอดรถ ซึ่งหากที่จอดรถเนี่ยของสำนักงานเขตตลิ่งชันเนี่ยมีไม่เพียงพอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแวะจอดของเอกชนกันได้เลยนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายคิดตลอดทั้งวันเนี่ยแค่ ยี่สิบ บาท อย่างข้างหน้าที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นของเอกชน เดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนนะครับ
เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ใกล้ๆกับสำนักงานเขตตลิ่งชัน ซึ่งจะเป็น บริเวณของตลาดน้ำตลิ่งชันนะ เราก็ไปหาที่จอดกันอยู่ เพราะว่าที่จอดบริเวณนี้เต็มนะ ก็เลยต้องไป จ่ายของเอกชนนะครับ ยี่สิบ บาท ซึ่งเขาไม่ได้แพงหรอกครับ ก็อยู่ไม่ไกล บริเวณตรงนี้ที่เรามาวนจอดกันเมื่อกี้นะฮะ เต็มนะ มันจะเป็นเหมือนสวนสาธารณะนิดนึงอะครับ ข้างหน้า มันเต็มนะวนไปรอบนึงละ ก็เลยต้องไปจอดที่เอกชน ทีนี้สำหรับใครที่จะมาโดยรถสาธารณะก็มีนะครับนี่ ป้าย ห้าเจ็ด แอล นะฮะ เป็นรถไฟฟ้านะ พามาได้ แล้วก็ของกทมเนี่ยเขาจะมี เหมือนเป็นรถ รถบัสนะครับ เป็นรถบัสของกทมที่จะพาไปเที่ยวตลาดน้ำสี่ตลาดก็คือ ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน แล้วก็ตลาดน้ำวัดบางสะพานนะทุกคน อ่าอย่างนี้ครับรถแดงนะที่ทุกคนเห็นเนี่ย คันนี้ก็ นั่งไปได้นะไปจนถึงตลาดน้ำคลองลัดมะยมเลยอันนี้จะมาจากศรีราชนะครับค่าโดยสารน่าจะประมาณแปดบาท โอเคทุกคนสายเจ็ดเก้า สายเจ็ดเก้าก็ผ่านนะผ่านตลาดน้ำตลิ่งชันนะสามารถนั่งมาได้นะครับจากราชประสงค์นะครับไปพุทธมณฑลสายสอง สำหรับใครที่ไม่มีรถส่วนตัวนะครับก็สามารถที่จะมาได้เลยนะครับผม
ตลาดน้ำตลิ่งชันตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพในสมัยนั้น ตลาดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณหน้าสำนักงานเขตตลิ่งชัน เปิดดำเนินการในวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยช่วงแรกของทางเข้าเนี่ยจะมีไม้ดอกไม้ประดับมาวางจำหน่าย ถัดมาจะเป็นร้านขายขนมไทยและอาหารของฝาก ภายในตลาดนั้นนะครับได้มีการจัดทำเรือนแพลอยน้ำให้นักท่องเที่ยวได้ซื้ออาหารจากพ่อค้าแม่ค้าที่ขายบนเรือมานั่งรับประทานอาหารบนแพกันนะครับนอกจากนี้ยังมีบริการเรือนำเที่ยวพาไปยังสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง ซึ่งมีจุดไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในตลาดไปชมพร้อมกันเลยครับ
ระหว่างทางเข้าตลาดนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามี ร้านค้านะครับ ต้นไม้นะครับ ผมต่างๆนะมาให้ทุกคนได้เลือกชมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปยังบริเวณของตลาด และตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นข้างหน้าตรงเป็นบริเวณของสำนักงานเขตตลิ่งชันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศกันนะครับ ว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยมีอะไรให้ช็อป ให้ซื้อให้ช็อปให้ชิมกันบ้างนะ ก็อย่างที่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมมาเที่ยวที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันบริเวณที่ฝั่งขวานะครับหันหน้าเข้าสู่ตลาดก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำเก๊กฮวยน้ำมะม่วงนะ หลากหลายนะครับ น้ำใบบัวบกด้วยนะครับ อ่าโรตีสายไหมนะฮะ โรตีสายไหมชุดห้าสิบบาทนะทุกคน ไข่เค็มไอโอดีนนะครับอ่าก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับจากชุมชนนะ ก็หมูยอนี้สละนะครับผมก็จะมีการแกะไว้ให้เราอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ชุดละหกสิบบาทอันนี้เป็นทุเรียนราคาก็ติดไว้ให้ตามนี้เลยนะครับ แกงโบราณนะครับตลาดน้ำตลิ่งชัน มีหลากหลายให้เราเลือกเลยนะครับหลายเมนูนะฮะ อันนี้เป็นขนมหวานนะฮะ นี่ยี่สิบบาทเองนะครับผม แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงนะห้าสิบบาทนะฮะ นี่ปลาต้มเค็มนะครับทุกคน อันนี้ปลาทูต้มเค็มนะ อันนี้มีข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับผมมีถั่ว ถุงละสี่สิบบาท อันนี้เป็นปลาหวานผมก็เคยกินตอนเด็กๆนะครับชอบมากนะครับผม อันนี้สายไหมนะครับแพ็คกันอยู่ในกระปุกอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่มันขายไง
อันนี้เป็นห่อหมกปลากายนะครับถุงละสามไม่ใช่ถุงห่อละสามสิบห้าบาทนะ
ตลาดมันขาย
นี่ อันนี้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อสาคูปากหม้อนะครับผม หมดแล้วเรามากันจะบ่ายสองนะครับหมดแล้วนะกล่องละสี่สิบบาท ลูกชิ้นปิ้งนะฮะ น้ำมะพร้าวสกัดเย็นนะครับน้ำผึ้งแท้นะผึ้งเลี้ยงเดือนห้าคนละร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้น้ำส้มคั้นนะยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้ขนมนะครับผม ขนมต้มขนมเปียกปูนขนม
ใช่ค่ะ มีถั่วแปบ
มีถั่วแปบขนมมันอันไหนเอ่ยอันนี้ใช่ไหมครับขนมมัน
ใช่ อันนี้หนมเปียกปูน เปียกปูนยังกัดแล้วก็เปียกปูนกะทิสด
ขายยังไงบ้างครับเนี่ย
ชุดละยี่สิบสามชุดห้าสิบ
อันนี้ชุดละยี่สิบนะครับผมสามชุดห้าสิบบาทโอ้ไม่แพงเลยนะครับ มีหลายเมนูนะครับมาเลือกซื้อได้เลยนะครับนี่ขอบคุณครับ อันนี้ข้าวต้มน้ำวุ้น ชุดละยี่สิบบาทนะฮะทุกคนนี่
ต้มน้ำวุ้น
ครับผมขอบคุณครับ อ่าเกี๊ยวซ่านะครับ ชุดละห้าสิบบาทนี่ ทอดร้อนๆเลยนะครับผม อันนี้ปลาไข่ทอดเมื่อสักครู่เราก็ซื้อกุ้งแพนะเมื่อกี้ นะครับมีกุ้งแพด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูนะ เราซื้อไปเมื่อกี้ชุดละห้าสิบบาท นะครับผมเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ เราจะพาทุกคนเดินฝั่งทางด้านขวามือก่อนนะร้านนี้ดังนะครับผมแต่ว่าวันนี้น่าจะหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมครับร้านข้าวเม่านะครับสูตรโบราณนะครับผมป้าเป้านะฮะเดี๋ยวมาอุดหนุนนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวมารอบหน้า อะไรนะหมูสะเต๊ะนะครับชุดละหกสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยนะฮะผมนี่ ตามนี้นะฮะ นี่ อ่านี้อะไรครับผม ขนมเบื้องแม่เปียกนะครับผมโบราณนะ
ครับ
ขายยังไงบ้างครับผม
ชุดละสามสิบบาทใหญ่สามสิบอันเล็กอันละสิบบาทครับพี่
อ๋ออันนี้ก็ละสิบ
อ่าแล้วก็มีครีม
อันนี้ก็สามสิบชิ้นหนึ่งสามสิบอ๋ออันนี้เป็นแบบโบราณใช่ไหมครับ
ต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับพี่
มีไส้อะไรบ้างครับ
มีหวานมีเค็มมีผสมพี่
อ๋อถ้าถ้าถ้าถาดนี้ก็คือสามสิบ
ผสมก็ ใช่ครับ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นครีมอะไรเป็นครีม
อันนี้เป็นแบบครีมนะครับผม
ใช่ครับ
มาอุดหนุนได้นะครับขนมเบื้องหวานแม่เปียกนะครับ มาต่อนะเราก็จะมาเจอสบู่นะครับผมก็จะมีหลากหลายสูตรเลยนะฮะ ก้อนละสามสิบห้าบาทน่าจะเป็นสบู่สมุนไพรนะทุกคน นี่ นี่ก็จะเป็น อาหารฝีมือเจ้าเหนือแต๊ๆนะฮะเป็นอาหารเหนือนะฮะมีน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วนะครับผมแคบหมู นะ ก็
วันนี้จะเหลือแค่ใบเตยข้าวโพดนะ
ใบเตยข้าวโพดอะไรขายดีสุดครับ
มะพร้าว
กล่องละสามสิบบาทเองนะครับผมอันนี้เป็นขนมถั่วแปบละขายไงครับ
ของละสามสิบ
กล่องละสามสิบบาทนะครับผมนี่ขนมครกสิงคโปร์
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ อันนี้ขนมอะไรครับ
ขนมไข่กับขนมรังผึ้งค่ะ เป็นโบราณค่ะ
สูตรโบราณเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเนยค่ะ
ขนมไข่โบราณชุดละสี่สิบบาทนะครับไม่มีเนยนะ
สามสิบบาทกับสี่สิบบาท
อ๋ออันนี้มีมีสามสิบบาทด้วย
ค่ะ
นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม อ่าอันนี้เป็น หัวหมูนะครับหัวหมู อันนี้จะเคยกินตอนแม่แก้บน <laughs> จะได้หัวหมูครับผม อ่าก็ขายอย่างนี้เลยนะครับสองขีดเจ็ดสิบนะครับตลาดตอนนี้ก็เริ่มเก็บเป็นบางร้านเพราะว่าขายดีผมมาช้าด้วยวันนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่มา ตลาดน้ำตลิ่งชันเพิ่งเคยมานะขนมนะครับผมเป็นเป็นกระปุกแบบนี้เป็น นี่แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ แต่ที่ขายดีน่าจะเป็นอันนี้นะ อันนี้กระปุกเท่าไหร่ครับอันนี้ โอ้ขายถูกนะ อันนี้ก็สามถ้วยสี่สิบรวมได้นะครับผม มีหลากหลายเมนูอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนั้นกล้วยไข่บดชีครับ
อ๋อกล้วยไข่บวชชี อ๋อน่ากินหลากหลายเมนูนะครับนี่ถ้วยสิบห้าบาทนะโอเค ต่อไป เผือกทอดนะของทอดนะครับผมแล้วก็ผลไม้เขาแตงโมน่ากิน แตงโมน่ากินมากพี่เขากำลังปอกสดๆเลยนะฮะ จากร้านกุ้งเทมปุระนะครับก็จะเป็นทางเดินไปฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นทางเดินไปที่ต่างๆที่อยู่โซนนี้ด้วยรวมถึงนะครับถ้าจะเข้าไปยังบริเวณศาลานะครับก็จะเป็นจุดที่เราสามารถลงไปยังแพได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนนะไปชมบรรยากาศนะทางร้านค้าฝั่งทางด้านซ้ายมือที่เรายังไม่ได้พาทุกคนชมเดี๋ยวตอนนี้จะวนกลับไปให้ดูนะครับมีร้านอะไรบ้าง อันนี้จ้อปูนะครับชุดละห้าสิบบาทนะฮะ อันนี้ข้าวเกรียบนะครับผม นะมีหลากหลายรสชาติเลยนะครับข้าวเกรียบปลาเส้นข้าว อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ นะมีให้เราเลือกซื้อกันเต็มเลยนะครับสำหรับคุณสาวๆนะคุณผู้หญิงนะครับ อ่ามีร้านน้ำด้วยนะ อันนี้ก็เป็นโมบายปลาสารนะ สามพวงหนึ่งร้อยนะครับพวงหนึ่งเนี่ยสามสิบห้าบาทเองนะฮะ นะครับผม นี่ ก็จะเป็นสินค้าของที่ระลึกนะครับ ครับผม เป็นกระเป๋านะกระเป๋าผ้ากระเป๋าของที่ระลึก
ครับเชิญดูได้เลย
นี่นะครับลายสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ก็
พวกนั้นด้านในจะเป็นหนังเทียมจะขายถูกหน่อยเป็นผ้าซับธรรมดา
ครับผม
ตามสบายนะครับมาเที่ยวได้ทุกเสาร์อาทิตย์เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ นี่เป็นสินค้านะครับของที่ระลึกนะทุกคนสามารถที่จะแวะซื้ออุดหนุนกันได้เลยนะครับผมร้านค้าที่อยู่บริเวณตลาดน้ำอันนี้เป็นเกี๊ยวหมูทอดนะครับชุดละสามสิบบาท นะฮะ อ่าอันนี้ทอดมันปลา นะครับชุดละสี่สิบบาท อันนี้ก็จะเป็น ข้าวนะครับ น้ำพริกปลาทูนี่ร้านนี้ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ขนมเบื้องยวนครับพี่
อ๋อขนมเบื้องยวนนะฮะเพิ่งเคยเห็นนะอันนี้เป็นแบบโบราณป่ะครับ
ใช่ครับ
อ่า ขายยังไงครับผม
คนละห้าสิบบาทครับพี่
ทำกันสดๆเลยนะฮะ อันนี้แบบกรอบเหรอครับแล้วอันนี้คือแบบนิ่ม
แบบไข่ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้แบบไข่นะอันนี้แบบกรอบนะถ้าแบบกรอบจะเป็นแบบโบราณ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ใส่ข้างในใช่ไหมครับ ถ้าสำเร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ขอบคุณนะครับ อ่าอันนี้เราอุดหนุนไปแล้วนะฮะไส้กรอกอีสานนะฮะก็จะมีทั้งแบบไส้กรอกที่เป็นวุ้นเส้นนะฮะแล้วก็แบบเปรี้ยวใช่ไหมครับผมเป็นไส้กรอกหมู
ใช่ค่ะหมูกับข้าว
แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นไส้อั่วค่ะ
ไส้อั่วนะฮะไม้ละยี่สิบทุกไม้ขอบคุณครับผมครับ อ่าต่อไปก็ร้านผลไม้นะอันนี้กระท้อนขายไงครับ
ห้าสิบบาทแล้วค่ะ
กระท้อนโลละห้าสิบบาท นะ น้ำอ้อยใช่ไหม น้ำอ้อยใช่ป่ะครับ
ครับน้ำอ้อยไร่ไม่จน
ไอ้ที่ขาวๆนี่คืออะไรครับข้างใน
เป็นวุ้นของน้ำอ้อยนะครับวุ้นตัวนี้เป็นทำมาจากน้ำอ้อยนะครับ
เพิ่งเคยเพิ่งเคยได้ยิน
กรรมวิธีมาจากบริษัทไร่ไม่จน
ครับผมอันนี้ขายแก้วไงครับผม
ตัวนี้มีแก้วละสามสิบห้ากับสี่ห้าเป็นแก้วแก้ว
คือถ้าใครอยากกินแบบดั้งเดิมเลยอันนี้เลยนะครับผม
ครับถ้าใครอยากกินผสมวุ้นก็ ตัวนี้
อันนี้แค่ผสมวุ้นเนาะแต่อันนี้คือผสมสับปะรดเลย
จะเปรี้ยวแล้วหวาน
นะครับผมก็มาอุดหนุนได้นะครับทุกคนราคานี้เดี๋ยวกลับมาชิมครับครับผมขอบคุณครับ
นะครับ
อันนี้ก็ของที่ระลึก อืม เพียบเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ handmade ค่ะ
เป็นอะไรครับพวงกุญแจหรือว่า
เออเป็นแม่เหล็กค่ะ
อ๋อแม่เหล็กติดตู้เย็น
ค่ะตู้เย็นแล้วก็ที่ทำเป็นพวงกุญแจนะคะ
ครับผม อันนี้เป็นพวงกุญแจด้วย
จากเป็นอาหารกล่อง แล้วก็ทำอาหารกล่องค่ะ
อ๋อ เหมือนของจิ๋วนะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นของจิ๋ว
อืมก็จะมีสองแบบนะครับ
ร้อยหนึ่งมีเจ็ดสิบแปดสิบราคา
เอ่ออันนี้ก็เป็นของที่ระลึกได้นะ
ได้เลยค่ะฝรั่งต่างชาติเขาจะซื้อ
ครับผม เอาไปเป็นที่ระลึก
ถ้าเป็นบางทีก็มีผัดกะเพรา เป็นงานทำเองค่ะ
ครับผมเออมาอุดหนุนได้นะครับนี่เป็นของที่ระลึกได้เลยครับผมมีอะไรบ้างครับ
ขายมานานอยู่ประมาณสิบปีขึ้นแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วแล้วที่ร้านมีอะไรขายบ้างครับ
ก็มีพวกสายตาสั้นสายตายาว ก็มีเป็นเลนส์ตัดแสงอยู่หน้าคอมได้อะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
เริ่มต้นก็หนึ่งร้อยบาท ก็ใครว่างสะดวกหรือว่ายังไงก็เชิญชวนมาตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ มีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็คัตฤกษ์ค่ะ
เวลาอะไรบ้างครับ
เวลาเริ่มต้นตั้งแต่แปดโมงจนถึงสิบหกนาฬิกานะคะ
ครับผมอ่าอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับเครื่องประดับนะสำหรับเอ่อ
ใช่
หลายๆคนที่ชอบนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นขนมผิงเม็ดเล็กขนมผิงเม็ดใหญ่นะครับผม ขออนุญาตนะครับ อันนี้ยี่สิบบาทนะทุกคน อันนี้ก็ยี่สิบบาทนะฮะโอ้ขายถูกจังยี่สิบบาทเองขนมผิงนะเอาเป็นของฝากได้เลยนะครับผม
จะมีไส้ถั่วกับนิ่มค่ะ
อ๋อมีไส้ถั่วกับนิ่มอ่าเหมือนผมเคยกินไส้ถั่วนะผมไม่รู้จักชื่อมันอันนี้ก็ขนมโก แต่อันนี้ชอบเพราะว่ากินแล้วติดคอ เพราะชอบมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววนกลับมาซื้อครับขอขออนุญาตถ่ายก่อนครับ โอเคต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวเป็น อันนี้ขนมกุ้ยช่ายนะทุกคนกล่องละสามสิบบาท กุ้ยช่ายทอดนะ อ่าต่อไปนะครับ ปลาแดดเดียวแม่อนง ถุงละหนึ่งร้อยสิบบาทร้อยสี่ห้าร้อยสี่สิบอันนี้ก็คือทอดให้แล้วนะครับผม ปลาสลิดแดดเดียวนะขอบคุณครับแม่อนงนะฮะนี่ ตามนี้เลยนะฮะ
เนาะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ถั่วแก้วใหม่ๆกรอบๆค่ะ ได้น้ำกระชายอร่อยไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
อ๋ออันนี้คือน้ำกระชายนะ
รสชาติกลมกล่อม เพราะจริงๆอันนี้เป็นสูตรที่ทำให้ครอบครัวนะคะทำแล้วเด็กๆเขาจะตอนช่วงโควิดอ่ะกันหวัดตอนมาที่ให้ค่ะค่ะ
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าผู้ชายอ่ะเสริมกำลัง
GowithNont ครับ
GowithNont
GowithNont ครับ
นนทบุรีเหรอ
นนทบุรีก็ได้ครับครับขอบคุณนะครับยังไงถ้าถ้า
ขอให้รายการดังๆ
ครับขอบคุณครับอันนี้ชุดสามสิบเหรอครับ
สามสิบครับ
ครับผมร้านเมี่ยงคำสูตรโบราณนะฮะขอบคุณครับ
เนี่ยคำไหมครับอร่อย
อันนี้ไอศครีมกะทินะครับผมนี่อ่าแล้วก็มีร้านกระเป๋านะ ทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนนะเดินชมบริเวณตลาดก็เรียกว่าตลาดบกนะของตลาดน้ำตลิ่งชันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดินพาชมครบทั้งด้านซ้ายและด้านขวาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปชมบริเวณของท่าน้ำนะครับก็คือเป็นแพเนาะอันนั้นจะเป็นโซนอาหารโซนร้านอาหารแล้วก็ยังมีจุดบริเวณของเอ่อก่อนจะถึงท่าน้ำเนี่ยก็จะมีร้านค้าอีกหลายร้านอยู่เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศกันอย่างที่บอกนะครับว่าผมเพิ่งมาตลาดน้ำตลิ่งชันเป็นครั้งแรกต้องบอกว่าเป็นตลาดน้ำที่มีขนาดค่อนข้างเล็กตลาดน้ำเล็กแต่ของกินใหญ่มากเยอะมากนะฮะทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมว่าบริเวณด้านหลังที่เป็นแพเนี่ยจะมีอะไรให้ชมบ้างไปชมกันเลยครับถ้าเรามาถึงบริเวณตรงข้างหลังนะครับเราจะเห็นว่าตรงศาลาเนี่ยจะมีชมรมดนตรีไทยนะครับผมมาบรรเลงให้เราฟังด้วยนะครับตลิ่งชันทัวร์นะครับผมเป็นทัวร์ตลาดน้ำตลิ่งชันวัดเกาะนะ บ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีนะครับผม ไปที่ไหนบ้างครับผมขออนุญาตครับ
ก็ครับที่นี่ครับ
อ๋อ
ออกจากนี้นะครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันวิ่งเข้าคลองจากปากขึ้นที่นี่ครับวัดเกาะ
วัดเกาะ
เป็นวัดกลางน้ำในพื้นที่เขตตลิ่งชันนะครับไว้ให้เดินด้วยประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็จอดให้นะจอดแวะให้อาหารปลาวัดปากน้ำฝั่งใต้ล่องกลับไปกลับประมาณหนึ่งชั่วโมง
บอกก็คือนี่เบอร์ติดต่อนะสามารถสอบถามข้อมูลได้เลยนะฮะ อ่าหลังจากที่เราถามข้อมูลนะครับการที่เราจะไปเที่ยวกันที่วัดเกาะนะครับผมก็คือเป็นโปรแกรมเที่ยวเก้าสิบเก้าบาทจะพาไปเที่ยวที่วัดเกาะนะแล้วก็วัดเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็นวัดที่ไม่มีถนนเข้ารถเข้าไม่ได้คือต้องใช้เรืออย่างเดียว
อยู่ในเกาะ
แล้วก็คือเก้าสิบเก้าบาทก็คือจะเหมือนว่านั่งนั่งชมชมบรรยากาศนะรอบแรกเนี่ยก็คือ สิบโมงครึ่ง รอบแล้วก็มีทุกๆหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมีทุกๆหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะปิดรอบสุดท้ายก็คือบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ทีนี้เราคิดว่าเรายังถ่ายตลาดไม่ครบก็เลยบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาตั้งแต่เช้าเลยว่าเราจะได้รู้นะครับผมโอเคทีนี้ก็เป็นบรรยากาศนะของร้านค้านะที่อยู่ระหว่างทาง บริเวณของ ร้านนวดนะอันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปข้างหน้าที่เรามาก็คือเป็นสวนสาธารณะของสำนักงานเขตของตลิ่งชันนะทุกคนบริเวณโซนตลาดตรงที่เราเดินเข้ามาข้างในก็คือตรงนู้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนรอบนอก นี่ก็จะเป็นสำหรับ นวดนะฮะผมเท้ากับตัวนะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
หนึ่งชั่วโมงสองร้อย
อ่า
ชั่วโมงร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ดาวนะครับ ขายดีมากนะครับผมมาไม่ทันเลย อันนี้จะหมดแล้วเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ของขายดีมาก <laughs> มาตอนแรกนึกว่ามายังทันอยู่ไม่ทัน แต่ยังทันได้ใช่ไหมครับสองชาม โอเค
มันจะเหลือไข่ตับเลือดเต้าหู้นะคะ
ได้ครับได้ได้โอเคครับ นี่ครับมาก็นึกว่ามาทันไม่ทันนะ <laughs> ขายดีมาก นี่นะครับก๋วยจั๊บ ร้านก๋วยจั๊บเจ๊ดาวตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับอันนี้คือธรรมดานะห้าสิบบาทที่ได้ไข่เยอะเนี่ยเพราะว่าเรามาไม่ทันเลยนะฮะก็คือเขาขายขายดีนะเครื่องไม่ครบเราเจ๊ดาวก็เลยให้ไข่นะครับเพิ่มพิเศษมา ขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ กินข้าวเช้านะทุกคน บ่ายโมงครึ่งทอดใบชะพูนะฮะ เครื่องแพนะอันนี้อะไร ห้าสิบบาท
ใส่ใบชะพู เขียวเขียวเขียวๆนี่ใบชะพู ไส้กรอกไม้ละยี่สิบ อันนี้เปรี้ยว แต่ว่าเปรี้ยวกำลังดีค่ะ ไม่ถือว่าเปรี้ยวมาก อืม
มีดนตรีไทยให้ฟังด้วยนะครับ ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะก็มาเที่ยวริมน้ำตลาดน้ำริมน้ำแล้วก็มากินอาหารหาของกินอร่อยๆแล้วก็มาฟังดนตรีไทยนะฮะซึ่ง ไม่ไกลนะครับไม่ไกลจะเท่าไหร่นะอยู่แค่สำนักงานเขตตลิ่งชันนี่เองก็รถสาธารณะก็มาถึง หลายสายเลยนะเมื่อกี้ที่เรา แล้วก็สำหรับใครมีรถส่วนตัวก็มีที่จอดนะครับถ้าไปจอดที่สำนักงานเขตไม่ได้พื้นที่เต็มก็ไปจอดที่ของเอกชนนะครับแค่ยี่สิบบาทเดินมาอีกนิดหน่อยนะครับผม ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีแล้วอย่างที่ย้ำ ก็คือของกินราคาไม่แพงเลยนะครับแถมได้เยอะด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวก็รีวิวให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวกินกันต่อนะฮะ เป็น เอ่อผ้าน่าจะเป็นผ้าพันคอนะฮะผมผ้าพันคอมีหลากหลายลายนะครับผม เขาเรียกอะไรผ้าคลุมเหรอครับผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าพันคอนะฮะขออนุญาตนะครับ นี่ก็คือซื้อเป็นของฝากนะครับ เอ่อของที่ระลึกได้นะ ราคาแปดสิบบาทนะครับผมนี่มีหลายแบบนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู นะครับ ก็เอ่อต่างชาติเยอะใช่ไหมฮะช่วงนี้
ก็พอมี
พอมีอยู่นะผมต้องบอกว่าผมมาครั้งแรกผมก็ไม่ไม่รู้ต้องมาเร็ว ร้านค้าบางร้านปิดเก็บแล้ว ไม่
ต้องมาประมาณสัก แปดโมง
อ่าโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ขนมมาติดไม้ติดมือนะต้องบอกว่าแนะนำนะครับเพื่อนๆต้องมานะครับมาเช้าๆหน่อยนะครับผมเพราะผมไม่เพิ่งมาครั้งแรกผมก็ไม่ไม่ชินผมก็เลยมาคิดว่ามาสักบ่ายโมงเนี่ยน่าจะยังอยู่นะฮะที่ไหนได้นะครับบางร้านก็คือเก็บแล้วเพราะขายดีมากๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับผมบรรยากาศของ สะพาน สะพานของรถไฟนะ รางรถไฟนะครับผมอันนี้ก็คือมาชิมกาแฟนะแล้วก็ได้ชมบรรยากาศของรถไฟด้วยผมมีโอกาสได้ถ่ายภาพรถไฟแล้วนะเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ทุกคนดูนะครับผมว่าว่าบรรยากาศรถไฟผ่านยังไงนะครับก็เหมือนเรากินกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศของน้ำไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองพาทุกคนไปดูกันก่อนนิดนึงนะครับผมว่าบรรยากาศที่อยู่ใต้รางรถไฟจะเป็นยังไง ก็ระหว่างใต้ทางก็จะมีร้านค้าของฝากของที่ระลึกนะ อืม ได้ข้อมูลนะครับท่าเรือตลิ่งชันเนี่ยก็คือเป็นท่าเรือสำหรับผู้โดยสารที่จะไปเที่ยวนะฮะก็ไม่ใช่เรือสำหรับเรือโดยสารอ่ะเดี๋ยวน้องปลาตรงนี้ครับนี่เลย มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยอ่านั่งเลย จากบริเวณของท่าเรือตลิ่งชันนะครับตรงบริเวณที่ ผู้โดยสารเนี่ยจะมาขึ้นเรือเพื่อไปเที่ยวกันนะครับผมนี่ นี่เลยทุกคน อ่าเนี่ยครับผมเดี๋ยวรอบหน้านะเราถึงจะไปเที่ยวกันอันนี้ให้ทุกคนดูบริเวณของใต้รางรถไฟนะครับนี่ ร้านอาหารที่อยู่บนแพนะฮะก็มีหลายร้านนะครับสามารถที่จะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับมารับประทานอาหารบนแพได้นะครับ ก็จะมีบรรยากาศเหมือนรับประทานอาหารริมน้ำนี่เองนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากแพแล้วนะฮะเดี๋ยว พาไป ดูบางจุดนะตรงนี้มีอะไรบ้าง นี่ไงระหว่างทางขึ้นแพมานะก็จะมี นี่หมูเส้นยำปลาดุกฟูนะชุดละห้าสิบบาท ลูกชิ้นหมู
ชิ้นหมูจ้ะ
ไม้ละสิบบาทนะครับ
สิบบาทล้วนๆเลยนะคะ
นี่หมูล้วนๆนะครับผม
ไม่มีแป้งนะ
แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะขนมไทยโบราณนะครับผม
ไทยโบราณค่
นี่ ยี่สิบบาทเองนะครับผมชุดหนึ่ง
บาทค่ะสามอย่างห้าสิบรวมได้ค่ะ
สามอย่างห้าสิบอันนี้เรียกอะไรครับป้า
อันนี้เป็นขนมขี้หนูค่ะ
ขนมขี้หนูยี่สิบบาทเหมือนกัน
ครับ
ครับมีหลายอย่างเลยครับมาอุดหนุนได้เลย
เปี๊ยะสดก็มีนะคะ
ปอเปี๊ยะสดยังไงครับเนี่ยสี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะสี่สิบค่ะ
ครับผม
มีกะทิหมดไปแล้ว
อ๋อมาอุดหนุนป้าได้นะครับอยู่บริเวณของทางลงแพนะฮะตรงนี้นะครับผมทางที่ขึ้นมาจากแพก็จะมาเจอศาลานะครับผมก็จะเป็นจุดที่มีบรรยากาศของ ดนตรีไทยนะฮะ เป็นน่าจะเป็นชมรมดนตรีไทยนะครับผม และที่ทุกคนเห็นข้างหน้านู้นนะฮะนู่นข้างหน้านู้นก็คือเป็นบริเวณของตลาดนะ โน่นนะที่เราเดินเข้ามา ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผมเราก็ยังอยู่กันที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้พาทุกคนมา one day trip นะครับมาเที่ยวตลาดน้ำในกรุงเทพซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยนะก็คือตลาดน้ำตลิ่งชันและเป็นตลาดน้ำที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นตลาดน้ำไม่ได้ใหญ่เหมือนตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับแต่ของกินนะครับ เมนูต่างๆร้านค้าร้านอาหารเนี่ยในแต่ละร้านเนี่ยจะมีของกินให้เราเลือกเนี่ยเยอะมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่นะครับผม
มาครั้งแรกอะถือว่าประทับใจนะ
ประทับใจในมุมของแม่ค้าก็ใจดีนะครับผมก็ยิ้มแย้มนะครับผมพูดคุยแล้วก็ทักทายเรียกลูกค้ามา
คุย
ให้ชมสินค้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะแม่ค้าต่างๆเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะต้องบอกว่านี้เป็นข้อดีของตลาดเลย
ให้ซื้อนะช่วยอุดหนุนเพราะว่าของค่อนข้างถูกถูกมากๆอร่อย
ใช่แล้วก็อย่างที่น้องปลาพูดก็ถูกต้องครับเพราะนะครับบางเมนูเนี่ยไม่เชื่อว่าจะราคาแค่นี้นะครับถูก
ถูกและอร่อย
อ่าถูกแล้วอร่อยด้วยแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ค่อนข้าง อยากซื้อกลับบ้านอ่าก่อน จบคลิปนะครับฝากทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องเรามีปุ่ม
Super Thanks
Super Thanks แล้วนะคะ
ครับผม
ถ้าใคร
อยากสนับสนุน
อยากสนับสนุนช่องเราสามารถกดให้ได้นะคะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมหรือไม่ก็อาจจะคอมเมนต์นะครับแนะนำติชมบอกได้เลยนะครับว่าอยากให้พาไปที่ไหนหรือว่าจะแนะนำจุดไหนที่ให้ช่องของเรามีการปรับปรุงบ้างเราก็ยินดี น้อมรับแล้วก็จะนำไปปรับปรุงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย